เทพเซียน สี่หมื่น ปี ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มันกำลังรนหาที่ตาย เมื่อเสร็จสิ้นการบรรยายสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์ในสนามรบ สงจงเฉากล่าวต่อไปว่า อีกไม่นานจะเข้าถึงสนามรบ ข้าเห็นว่าหลายคนนำอาวุธของตัวเองมาด้วย แต่หากมีผู้ใดต้องการอาวุธเพิ่มเติม สามารถไปเลือกดูที่คลังอาวุธของเรือขนส่งลำนี้ได้ แม้ว่าพวกเราไม่มีอาวุธวิเศษประเภทต่อสู้ประชิดตัวมากนัก แต่หากเป็นอาวุธปืนทุกชนิด รับรองว่าไม่มีขาดตกบกพร่อง ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ตามสบาย หลี่เหยาหวั่นไหวใจขึ้นมาทันที อาวุธวิเศษที่มันหลอมสร้างขึ้นทั้งหมด ล้วนเป็นอาวุธระยะประชิด หากมีอาวุธปืนมาใช้ป้องกันตัวเอง เพิ่มขึ้นใหญ่มิใช่ยิ่งดีกว่าเดิม ขณะที่กำลังจะผุดลุกขึ้น กลับเห็นว่าไม่มีผู้ใดขยับเลยแม้แต่คนเดียว ต้องงงงันวูบ อดยื่นหน้าเข้าไปกระซิบถามติงหลิงตังที่ยืนอยู่ด้านข้างไม่ได้ เซียวหลิงเจีย ไฉนไม่มีผู้ใดไปรับปืน ติงหลิงตังยิ้มเล็กน้อยอธิบายว่า ผู้ฝึกปืนสังขารและผู้ฝึกปืนกระบี่แบบดั้งเดิมไม่ชมชอบใช้อาวุธปืน นี่มิใช่ว่าพวกเราเย่อหยิ่งจองหอง หรือพอใจที่จะยึดติดกับวิถีดั้งเดิมของเรา เพียงแต่เป็นเพราะว่าอาวุธปืนมีข้อบกพร่องหลายประการ นับตั้งแต่การถือกำเนิดของอาวุธวิเศษระยะไกลเช่นอาวุธปืน ดาบและปืน เรื่องข้อดีข้อเสียของอาวุธวิเศษหนึ่งใกล้หนึ่งไกลคู่นี้ กลายเป็นจุดสนใจของการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรมาโดยตลอด ข้อดีของอาวุธปืนย่อมเห็นได้ชัดเจน ไม่เพียงแต่ระยะโจมตีไกลมาก พลังทำลายรุนแรง มิหนำซ้ำใช้เซลล์พลังงานผลึกวิเศษเป็นแหล่งพลังงาน ดังนั้นสามารถสงวนพลังปราณของผู้ใช้ช่วยให้สามารถต่อสู้ได้ยาวนานขึ้น ทั้งอาวุธปืนระดับต่ำบางรุ่นยังสามารถใช้งานได้โดยคนธรรมดา แต่ข้อเสียก็ชัดเจนเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเซลล์พลังงานผลึกวิเศษ หรือกระสุนที่หลอมสร้างจากผลึกวิเศษ ล้วนมีน้ำหนักอันน่าสะพรึงกลัว ยกตัวอย่าง ปืนระเบิดเพลิงอัศนีที่หลีเหยาเคยพบบนรถไฟในครั้งนั้น เมื่อรวมกับเซลล์พลังงานผลึกวิเศษสักหนึ่งโหล และเข็มขัดกระสุนสักสามสายห้าสาย มันจะมีน้ำหนักอย่างน้อยที่สุดก็หนึ่งร้อยจิน สำหรับคนทั่วไปหากต้องการแบกภาระเช่นนี้เข้าไปในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยสัตว์อสูรอารวาสสักหลายวัน หรือหลายสิบวัน กล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างแท้จริง แต่สำหรับผู้บำเพ็ญตนยังย่ำแย่กว่านั้นอีก หากพวกมันต้องระเบิดความเร็วจากศูนย์ถึงหลายร้อยหลา หรือแม้แต่ใกล้เคียงกับความเร็วเสียงภายในเสี้ยววินาที หรือในชั่วอึดใจเดียว ต้องเคลื่อนไหวต่อเนื่องกลางอากาศหลายสิบครั้ง เพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของสัตว์อสูร ล้วนแต่เป็นเรื่องที่พบเจออยู่เป็นประจำในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่ ในระหว่างที่เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง การบรรทุกน้ำหนักเพิ่มเติมหนึ่งกิโลกรัม อาจเป็นผลให้พวกมันช้าลงหนึ่งวินาที ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทิศทางท่าร่างในระหว่างการต่อสู้เล็กน้อยแต่เพียงแค่เล็กน้อยนี้อาจทำให้พวกมันไม่สามารถหลบพ้นการโจมตีของสัตว์อสูรที่ควรจะหลบได้และสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือหลังจากเผชิญหน้ากับมนุษย์มาอย่างยาวนานสัตว์อสูรก็มีวิวัฒนาการเช่นกันสัตว์อสูรระดับสูงจำนวนมากมีร่างกายที่ปกคลุมด้วยเปลือกแข็งทั้งหมดจุดสำคัญของพวกมันถูกซ่อนอยู่ใต้เปลือกแข็งมีเพียงช่องว่างข้อต่อเล็กๆเท่านั้นที่พอจะทำร้ายพวกมันได้ซึ่งจุดเหล่านี้ยากที่จะโจมตีจากระยะหลายพันเมตร จำต้องเข้าไปใกล้ในระยะร้อยเมตรและยิงจู่โจมจากระยะใกล้จึงจะสามารถสร้างความเสียหายจนถึงขั้นบาดเจ็บล้มตายได้อย่างไรก็ตามระยะหนึ่งร้อยเมตรสำหรับผู้บำเพ็ญตนไม่ใช่ว่าปืนหรือดาบก็แทบไม่มีข้อแตกต่างกันแล้วในกองทัพสหพันธ์ ทหารส่วนใหญ่เป็นคนธรรมดาพวกมันต่อสู้เป็นกองทัพ ไม่มีข้อห่วงกังวลด้านการส่งเสบียงบำรุงทุกประเภทดังนั้นพวกมันใช้อาวุธปืนเป็นหลักแต่สำหรับอาจารย์และนักศึกษาของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเราพวกมันทุกคนมีฝีมือในการต่อสู้ระยะประชิดไม่เคยผ่านการฝึกปรืออาวุธปืนอย่างจริงจังอีกทั้งพวกเราคุ้นเคยกับการต่อสู้เป็นกลุ่มเล็กๆซึ่งจำเป็นต้องขนส่งเสบียงบำรุงทุกประเภทด้วยตัวเองไม่ต้องเอ่ยถึงว่าการออกล่าสัตว์อสูรครั้งหนึ่ง จะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าสิบวันครึ่งเดือนน้ำหนักทุกหน่วยที่จะพกพาไปด้วยจึงต้องผ่านการคำนวณอย่างรอบคอบเสมอ สรุปก็คือหากพวกเราพกพาอาวุธปืนหนึ่งนั้นไม่เพียงพอที่จะทำร้ายสัตว์อสูรจนถึงขั้นบาดเจ็บร้ายแรงแต่จะกลายเป็นภาระเสียมากกว่าเป็นเครื่องถ่วงรั้งที่จะส่งผลต่อความเร็วและความคล่องตัวของเราอย่างไรก็ตามในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรสมัยใหม่ของเรานอกจากผู้ฝึกกระบี่แล้วยังคงมีผู้ฝึกปืนอยู่ด้วยเช่นกันผู้บำเพ็ญตนประเภทต่อสู้สาขานี้ถนัดจัดเจนในวิชาปืนสัปยุทธ์ผู้ฝึกปืนที่ทรงพลังสามารถยิงทะลวงช่องว่างเล็กๆระหว่างเปลือกแข็งของสัตว์อสูรได้อย่างแม่นยำจากระยะหลายพันเมตรปิดศีรษะในนัดเดียว วิทยาลัยการทหารที่หนึ่งแห่งสหพันธ์เชี่ยวชาญในการฝึกอบรมผู้ฝึกปืนที่ว่านี้เองอาวุธปืนเมื่ออยู่ในมือของพวกมันใช้ออกดุจเทพยดาหนุนเสริม เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ติงหลิงต่างนิ่งครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะจากนั้นกล่าวว่าแม้ว่าสำหรับพวกเราอาวุธปืนจะเป็นเพียงแค่ของเกะกะแต่สำหรับเจ้ากลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งเจ้ามิสู้ไปเลือกมาไว้ป้องกันตัวเองสักกระบอกสองกระบอกจะดีกว่าไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็มีกำลังวังชามหาศาลเหนือมนุษย์สามารถพกพาไปได้อย่างสบายที่สำคัญคือเจ้าไม่เคยฝึกปรือวิชาดาบกระบี่หรืออาวุธระยะประชิดอื่นๆอย่างจริงจังมาก่อนสำหรับเจ้าแล้วไม่ว่าดาบหรือปืนก็เหมือนเหมือนกันในกรณีนี้หากใช้ปืนยิงจากระยะไกลอาจปลอดภัยสำหรับเจ้ามากกว่า หลีเหยาก็คิดกำลังเช่นเดียวกัน นอกจากเคล็ดค้อนวายุแปรปรวนหนึ่งร้อยแปดท่าแล้ว มันก็ไม่เคยฝึกวิชาโจมตีที่ร้ายกาจอื่นๆมาก่อน และอันที่จริง แม้แต่เคล็ดค้อนวายุแปรปรวนหนึ่งร้อยแปดท่า ก็หาใช่วิชาโจมตีที่แท้จริงไม่ แต่เป็นเพียงทักษะพื้นฐานที่ใช้ในการตีเหล็ก เช่นเดียวกันกับเคล็ดพันค้อนร้อยหลอม ที่เป็นวิชาหล่อหลอมสังขาร มีไว้เพื่อขัดเกลาสังขารร่างกายของตนเท่านั้นและผลจากการฝึกปรืออย่างหนักที่ใต้ทะเลหลานสิง หลี่เหยายามนี้มีความแข็งแกร่งและความเร็วเพิ่มขึ้นมาก ช่วยให้มันสามารถต้านรับการโจมตีของติงหลิงตังได้นานขึ้น จนถึงตอนนี้แม้ว่ามันจะมีร่างกายที่แข็งแกร่งดุจหล่อหลอมจากเหล็กและเหล็กกล้า มีกำลังวังชามหาศาลอย่างน่าอัศจรรย์ แต่มันไม่มีวิชาดาบหรือวิชากระบี่แม้แต่กระบวนท่าเดียว แต่หากเป็นอาวุธปืนขอเพียงเหนี่ยวไกกระสุนก็จะระเบิดออกไปทันที เรื่องแค่นี้มันยังพอจะกระทำได้ เมื่อคิดได้เช่นนี้ หลี่เหยาก็ลุกขึ้นคารวะสงจงเฉาครั้งหนึ่ง ก่อนจะเดินไปที่คลังแสงอาวุธปืน นักศึกษาทั้งสองฟากทางเดินตะลึงงันไปชั่ววูบ พวกมันขบคิดไม่เข้าใจว่าไฉนมีคนที่จะเลือกปืนด้วยทุกคนที่อยู่ที่นี่นอกจากหลี่เหยาแล้วไม่มีใครเป็นมือใหม่ แต่ละคนเข้าใจสามัญสำนึกพื้นฐานข้อนี้เป็นอย่างดีสำหรับผู้บำเพ็ญตนที่เชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิดอย่างพวกมัน อาวุธปืนรังแต่จะถ่วงแข้งถ่วงขาให้พวกมันช้าลง ไม่สามารถปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกมันพบว่าผู้ที่กำลังเดินออกไปเลือกปืนคือหลี่เหยา ดวงตาค่อยเผยแววโล่งใจ หลายคนอย่างพยักหน้า สหายนักศึกษาหลี่เหยา เจ้าเลือกปืนสักสองสามกระบอกไว้ป้องกันตัวเองก็ดีแล้ว แม้ว่าพวกเราจะพยายามปกป้องเจ้าอย่างสุดความสามารถ แต่การต่อสู้อย่างอิสระบนท้องถนน ไม่ว่าเรื่องใดก็เกิดขึ้นได้ เป็นการดีที่เจ้า เองก็จะเตรียมพร้อมเอาไว้ด้วย ถูกต้อง ฟังว่าฝีมือของเจ้าไม่เลวเลย แต่จะอย่างไรการต่อสู้ในสนามรบไม่ใช่ความถนัดจัดเจนของเจ้า คิดเสียว่าเจ้าเป็นกองหนุนก็แล้วกันส่วนตัวไว้ให้ดี คอยยิงสนับสนุนสักสองสามนัด พวกเราจะจัดการกับสัตว์อสูรให้แก่เจ้าเอง ทุกคนพากันกล่าวอย่างมีน้ำใจไมตรี ไม่ได้รังเกียจรังงอนที่หลี่เหยา มีฝีมืออ่อนด้อยแม้แต่น้อย ในความเห็นของพวกมัน หลี่เหยาเป็นเพียงนักศึกษาใหม่จากภาควิชาหลอมสร้าง หากฝีมือการต่อสู้ของมันจะอ่อนด้อยกว่านักศึกษาอาวุโสจากภาควิชาวรยุทธ์อยู่มาก ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอันใดแต่ในฐานะนักหลอมสร้างผู้หนึ่ง มันกลับยินดีกระโดดเข้าเสี่ยงชีวิตในสนามรบอันสุดแสนอันตราย ต่อสู้เคียงบาเคียงไหล่กับทุกคน เพียงน้ำใจข้อนี้ ผู้อื่นไม่นับถือเลื่อมใสมันก็ไม่ได้แล้ว แต่หลี่เหยาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับความคิดของคนเหล่านี้แม้แต่น้อย มันพอเข้าสู่คลังแสงอาวุธปืน ก็ยืนตะลึงพึงเพลิดอยู่ท่ามกลางอาวุธปืนมาตรฐานนับร้อย ที่อัดแน่นอยู่บนชั้นวางปืน ในฐานะผู้งมงายที่คลั่งไคล้อาวุธวิเศษทางทหาร ความลุ่มหลงที่มันมีต่ออาวุธปืนไม่ได้น้อยไปกว่าอาวุธวิเศษประเภทดาบเลย อย่างไรก็ตาม ในวันปกติทั่วไป อาวุธวิเศษจำพวกดาบนั้นพอจะพบเห็นได้ง่าย แต่อาวุธปืนที่ทรงพลังจำนวนมาก อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวด หากต้องการเข้าถึงต้องใช้คุณสมบัติจำเป็นขั้นสูงบางอย่าง ซึ่งแน่นอนว่าหลี่เหยาไม่เคยมีในอดีตมันเป็นเพียงหนอนขยะตัวน้อยๆที่ไร้คุณค่าความหมาย อย่างมากที่สุดที่มันเคยได้สัมผัส ก็มีแต่อาวุธปืนยอดนิยม อย่างเช่นปืนระเบิดเพลิงอัศนีเท่านั้น หลี่เหยาดวงตาสว่างวาบด้วยประกายระโมบโลภมาก เหลียวซ้ายแลขวาอย่างระลานตา น้ำลายแทบจะไหลย้อยลงจากมุมปากอยู่แล้ว ถลาเข้าไปกอดจูบรูปคำอาวุธปืนวิเศษแต่ละกระบอกอย่างรักใคร่หลงไหลสงจงเฉายิ้มแย้ม ในฐานะทหารกับคนที่รักอาวุธปืนเช่นกัน มันมักจะเกิดความรู้สึกสนิทสนมเสมอ ดังนั้นกล่าวอย่างใจกว้างว่า ศิษย์น้องเล็ก เจ้าในเมื่อเป็นนักหลอมสร้าง พลังต่อสู้ไม่สูงเยี่ยมเท่าใด การต่อสู้ในเขตเมืองจะเป็นอันตรายมากสำหรับเจ้า เจ้าควรเลือกปืนที่มีอานุภาพร้ายกาจ ไม่ว่ากระบอกใดที่อยู่ที่นี่ หากเจ้าชมชอบก็หยิบไปได้เลย ข้าจะมอบแผ่นหยกบันทึกวิธีการใช้งานให้แก่เจ้ารับรองว่าภายในสามนาที เจ้าจะสามารถควบคุมการทำงานขั้นพื้นฐานของพวกมันได้อย่างสบาย หลี่เหยาพยักหน้ารับตามสัญชาตญาณ ขณะที่รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับอาวุธปืนมากมาย รู้สึกละลานตาจนเลือกไม่ถูกอยู่บ้าง จนกระทั่งสายตาของมันกวาดไปพบสัตว์ประหลาดเหล็กมหึมาในมุมหนึ่ง ก็ไม่อาจถอนสายตากลับมาได้อีก กลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เดินตรงไปทางนั้นอย่างลืมตัว ห้านาทีต่อมาเจ้าเทียนชงและหลูเทียซาน สองผู้แข็งแกร่งที่สุดในหมู่นักศึกษาใหม่นั่งอยู่ด้วยกัน กำลังกระซิบสนทนารัวเร็ว หัวข้อของการสนทนากลับเป็นหลี่เหยา นับตั้งแต่ครั้งก่อน ซึ่งหลี่เหยาพลิกสถานการณ์อย่างน่าอัศจรรย์ในวันสุดท้าย บทขยี้สี่ยอดฝีมือของหอมังกรเร้น ช่วงชิงอันดับหนึ่งในทำเนียบอันดับผู้มาใหม่ไปของ ทั้งคู่ก็มองว่าหลี่เหยาเป็นคู่แข่งตัวฉกาจที่สุดของพวกมันทีแรกทั้งสองอาศัยข้อได้เปรียบจากการที่ภาควิชาวรยุทธ์มีหลักสูตรพิเศษทางอาชีพจำนวนมาก และการฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งในภาคการศึกษาแรก กอบโกยคะแนนหน่วยกิตเป็นกอบเป็นกำจนถึงกับแซงหน้าหลี่เหยาได้จริงๆ อย่างไรก็ตามเพียงไม่กี่วันก่อนสิ้นภาคเรียนหลี่เหยาประสบความสำเร็จในการดัดแปลงเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งสร้างผลงานยิ่งใหญ่จนได้รับทุนดาวรุ่งแห่งทุ่งร้างใหญ่ทั้งได้รับรางวัลคะแนนหน่วยกิต สามพัน คะแนนพุ่งขึ้นแซงหน้าพวกมันในรวดเดียวอีกครั้งทั้งสองนอกจากตกตะลึงแล้วก็ได้แต่จนปัญญาพวกมันเดิมทีตั้งใจจะกลับไปหาครอบครัวในช่วงปีใหม่ระหว่างปิดเทอมฤดูหนาวแต่ภายใต้แรงแค้นนี้พวกมันก็ไม่มีแก่ใจจะกลับบ้านแล้วเอาแต่ฝึกฝนดุจเสียสติแม้แต่ในวันปีใหม่ อย่างลำบากยากเย็น ในที่สุดรอจนมีโอกาสจะกอบโกยคะแนนครั้งมโหฬารแต่ผู้ใดจะคาดคิดว่าหลี่เหยาเองก็มาด้วย หลูเถียซานกล่าวอย่างลังเล ไม่ว่าอย่างไรมันก็เป็นนักหลอมสร้าง อย่างดีก็ทำได้แค่สนับสนุนการต่อสู้ และส่วนใหญ่งานของมันคือการซ่อมแซมอาวุธวิเศษที่ใช้ในการต่อสู้ หากต้องการได้รับคะแนนสูงๆ คงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกกระมัง เจ้าเทียนชงตอบด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ นั่นก็ไม่แน่นัก เจ้าผู้นี้เป็นคนเสียสติ หากถูกบังคับขึ้นมา ไม่ว่าเรื่องใดล้วนก็ทำได้ ไม่แน่ว่าจะสร้างความประหลาดใจให้พวกเราอีกครั้ง ตึง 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 เจ้าเทียนชงกล่าวยังไม่ทันจะขาดเสียง เห็นหลีเหยาเดินออกมาจากคลังอาวุธด้วยฝีเท้าหนักหน่วง หลายคนหันไปมองตามเสียงโดยไม่ตั้งใจ จากนั้น จากนั้นก็ตะลึงลาน หลูเทียซานดวงตาเบิกกว้างแทบถลนร้องออกมาอย่างลืมตัว นั้นมันอะไรกัน เห็นหลีเหยาถืออาวุธปืนขนาดหนักที่ใหญ่กว่าต้นขาของมันเสียอีก ประกอบด้วยหกลำกล้องหมุนควงเป็นวงกลม สลักไว้ด้วยอักขระยันต์อันลึกลับซับซ้อน ผลึกวิเศษสีแดงจัดจ้า ฝังเรียงรายเป็นวง บันดาลให้ผู้คนนึกถึงลำต้นไม้ใหญ่ที่กำลังลุกไหม้ด้วยเปลวไฟ อย่างไรก็ตาม เพียงเท่านี้ยังไม่นับเป็นอะไรได้ หากเทียบกับร่างท่อนบนของหลี่เหยา เห็นสายกระสุนหลายเส้น พันอยู่บนร่างของหลี่เหยาเป็นรูปกากบาทกระสุนแต่ละนัดมีขนาดเท่าศีรษะของทารก หัวกระสุนฝังไว้ด้วยผลึกวิเศษ ส่วนปลอกกระสุนเต็มไปด้วยอักขระยันต์ล้วนเป็นกระสุนระเบิดพลังปราณทั้งสิ้น ทั้งชุดรวมเข้าด้วยกัน เกรงว่าจะมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่าครึ่งตัน คนทั่วไปอย่าว่าแต่จะพกพากระโจนเข้าสนามรบด้วยเลย แค่ไม่ถูกทับตายคาที่ก็แปลกไปแล้ว ป- ปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้อง นี่ นี่ นี่เป็นอาวุธวิเศษที่ติดตั้งบนรถรบผลึกวิเศษมันถึงกับถือไว้ด้วยกำลังแขนข้างเดียวจริงๆ มีคนอุทานอย่างเหลือเชื่อ แต่ละก้าวของหลี่เหยาทำให้สายกระสุนแกว่งกระทบกัน ก่อให้เกิดเสียงติ้งติ้งไม่หยุด มันเดินสายอาดอาดไปยังที่นั่งของตน ในใจยิ้มย่องผ่องใสหาไทยเทียบ ด้วยพละกำลังของมัน สมควรสามารถใช้พลังของปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้องได้อย่างเต็มที่ ราวกับว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมันโดยเฉพาะอย่างไรอย่างนั้น เทียบกันแล้วปืนระเบิดเพลิงอัศนีก็กลายเป็นอ่อนแอเกินไปทันที นี้ต่างหากจึงจะเป็นอาวุธวิเศษที่ลูกผู้ชายสมควรใช้ หลูเทียซานในที่สุดอดรนทนไม่ได้อีกต่อไป พุ่งพรั่นไปยืนเผชิญหน้ากับหลีเหยา สหายนักศึกษาหลีเหยา ปืนที่เจ้าเลือกกระบอกนี้ หลีเหยาเลิกคิ้ว มีปัญหาอะไรหรือ หลูเทียซานตะโกนก้อง แน่นอนว่ามีปัญหา ไม่ต้องเอ่ยถึงว่าปืนนี้รวมทั้งกระสุนมีน้ำหนักมากแค่ไหนข้าทราบว่าเจ้าแข็งแกร่งทรงพลัง สามารถพกติดตัวไปได้แน่นอน แต่เจ้าเคยคิดถึงเรื่องแรงสะท้อนถอยหลังของปืนหรือไม่ อาวุธหนักขนาดนี้มีแรงสะท้อนถอยหลังหน้าขนพองสยองก้าวยิ่ง เทียบได้กับการถูกหมัดเต็มกำลังของผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีขั้นที่สามต่อยใส่ทรวงอกของเจ้ายังโหดเหี้ยมไร้ปานี เจ้าสามารถต้านรับไว้ได้หรือ มันไม่เพียงแค่กล่าวด้วยปากเท่านั้น ทันใดนั้นพันกล้าวถอยหลัง แล้วต่อยหมัดใส่ทรวงอกของหลีเหยาอย่างดุดัน หลีเหยางงงันวูบ มันคุ้นเคยกับการต่อสู้กับยอดฝีมือด่านจูจีเช่นติงหลิงตัง หมัดของหลูเทียซานนั้นทั้งทื่อด้านและเชื่องช้ามากสำหรับมัน แทบจะเหมือนกับหมัดของผู้เฒ่าอายุหนึ่งร้อยแปดสิบปี มันมีนับร้อยวิธีที่จะหลบเลี่ยงหรือรับมือ แต่หลูเทียซานเหมือนว่าไม่ได้มีเจตนาหลาย แม้ว่าหมัดนี้จะต่อยออกมาอย่างฉับพลันทันใดโดยไม่ให้ตั้งตัว แต่ต่อให้ต่อยจนสุดแขนแล้ว ยังจะอยู่ห่างจากทรวงอกของมันอีก ยี่สิบสองจุดแปด แปดเจ็ด มิลลิเมตร หลีเหยากระพริบตาไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยนิด เพียงมองดูหมัดอันเชื่องช้าของหลูเทียซานต่อยมาถึง หยุดลงก่อนจะหลังหมัดกลับไปอย่างเชื่องช้าพอกัน เจ้าหมายความว่าอย่างไร หลีเหยาจับต้นชนปลายไม่ถูก หลูเทียซานเพิ่มระดับเสียงกล่าวดังขึ้นอีกหน่อย ข้าเพียงใช้พลังของดาเหลียนชีขั้นที่สามต่อยหมัดใส่เจ้าอย่างกระทันหัน เห็นหรือไม่ เจ้าอย่าว่าแต่จะมีปฏิกิริยาตอบสนอง แต่เจ้ามองไม่เห็นหมัดเสียด้วยซ้ำ หากเจ้ายิงปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้องกระบอกนั้น จะเท่ากับว่าภายในไม่กี่วินาที เจ้าจะถูกหมัดในระดับเดียวกัน เมื่อครู่ระดมซัดหลายสิบครั้ง เจ้าจะไม่กระอักเลือดตายหรือไร หลีเหยาพลันเข้าใจทันที ที่แท้ผู้อื่นมาด้วยเจตนาดี อดขวนเขินอยู่บ้างไม่ได้ มันสมควรตอบว่าอย่างไรดี หากตอนนี้บอกออกไปว่าข้าเห็นหมัดของเจ้าชัดเจนอย่างกับเตาคาน มีหลายร้อยวิธีที่จะหลบได้ หรือแม้ว่าจะต่อยถูกร่างของมันจริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใด ไม่ทราบว่าจะดูหยิ่งยโสโอหังเกินไปหรือไม่ หลังจากขบคิดชั่วขณะ หลี่เหยากล่าวว่า สหายนักศึกษาหลูเทียซาน ขอบคุณสำหรับคำเตือนของเจ้า ข้าจะระวัง จากนั้นมันเดินไปอย่างที่นั่งของตน นั่งลงพลางวางปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้องไว้บนตัก เช็ดถูไปมาอย่างปราบปืน เจ้า หลูเทียซานเมื่อเห็นว่าหลี่เหยาไม่รับฟังเข้าหูเลย ต้องกระทืบเท้าอย่างขุ่นเคือง ลืมมันไปเถอะ เจ้าเทียนชงหยุดยั้งสหายกระซิบว่า มือใหม่ก็เป็นเช่นนี้เอง มันจะเข้าใจว่าอาวุธปืนยิ่งใหญ่โต ยิ่งทรงพลัง ก็ยิ่งดี รอให้มันลิ้มรสความทรมานสักสองสามรอบ ก็จะเข้าใจไปเอง สองสามรอบ เพียงแค่รอบแรกกระดูกของมันก็จะแตกเป็นชิ้นๆ จากนั้นก็กลายเป็นภาระของเราที่ต้องช่วยมัน มันจะเป็นตัวถ่วงอย่างแท้จริง หลูเทียซานคำรามอย่างขุ่นข้องรำคาญอยู่บ้าง เมื่อเห็นปืนที่หลีเหยาเลือกมา มันก็รู้ว่านี่เป็นมือใหม่อย่างสมบูรณ์ มันและเจ้าเทียนชงมีประสบการณ์ต่อสู้ในสนามรบจริงมากมาย และสิ่งที่น่ารำคาญใจที่สุดในระหว่างการต่อสู้ ก็คือการที่มีมือใหม่ ซึ่งไม่เข้าใจสถานการณ์รวมอยู่ในกลุ่มด้วย ซึ่งถุดสายจะกลายเป็นภาระหนักให้กับกลุ่ม หลี่เหยาไม่ได้รับรู้ความคิดของคนทั้งสอง มันกำลังนั่งเช็ดปืนใหญ่แกนหมุนหกลำกล้องอย่างระมัดระวัง ทางหนึ่งทำความเข้าใจกับโครงสร้างปืน ปากก็ถามอย่างไม่ตั้งใจว่า เซียวหลิงเจีย หมัดเต็มกำลังของผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีขั้นที่สาม หากเทียบกับหมัดที่ท่านมักจะต่อยข้า ไม่ทราบว่ามีพลังอยู่สักกี่ส่วน ติงหลิงตังขบคิดเล็กน้อย อืม นี่แทบไม่อาจนับได้ อย่างมากที่สุดก็ไม่เกินหนึ่งในสิบส่วนกระมัง ถามทำไม อ๋อ ไม่มีอะไร หลี่เหยาแตะจมูก ทำการเช็ดปืนใหญ่ต่อไปอย่างครึ้มอกครึ้มใจ ในเวลานี้เอง มีเสียงตู้มดังมาจากด้านใต้เรือขนส่งชั้นวิหกสายฟ้า ราวกับว่าถูกกระแทกด้วยคลื่นขนาดใหญ่ พวกมันมาถึงเมืองซิงเจอแล้ว สนามรบอยู่ที่เบื้องหน้า